สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอ่อ เอ เอฟ เค Trial หนึ่งอยู่ คือผมมาเก็บเหรียญไว้สำหรับแลกของทุกอย่างนะครับ ใน Trial หนึ่งเอาไว้ คราวนี้เนี่ย อ่าอันนี้ผมปล่อยมาวันกว่าแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าได้มากี่เหรียญแล้ว เดี๋ยวลองรอออกไปดู มันบอกว่า เออเหรียญเต็มเหรอ มันมีเต็มด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวลองกลับไปดูแล้วกัน เดี๋ยวขอเข้า Roblox แบบปกติก่อน เอ่อ พอเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ผมปล่อยข้ามวันเลยครับ มันก็เลย <laughs> เด้งขึ้นมาว่ามันขึ้นวันใหม่แล้ว เดี๋ยวรับของก่อน อืม เยอะ เยอะจริง เอ่อ ผม เดี๋ยวนะ เหรียญมีตันด้วยเหรอวะ ดูไปดิ เดี๋ยวนะ ตัวละครผมได้เท่าเดิมเลยอ่ะ ไม่ drop เพิ่มเลยนะเนี่ย เออ ดวงอย่างซวยเลย หรือว่ามันยังไงกัน มันไม่ drop แล้วเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูเหรียญกันก่อน เนี่ยครับ ผมจะแลกทุกอย่างเลยในเนี้ย ทุกอย่างเลยนะ เอ่อ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด เมื่อกี้มันบอกตันใช่ไหม อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เหรียญ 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 อันนี้เก้าร้อยอ๋อ มันตันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ๋อ ผมไม่ไม่รู้นะ ปล่อยข้ามมันโห เสียเวลาตายเลย อ่ะเนี่ย ผมก็จะมาแลกของพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเลย ตั้งแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ อ่า รู้สึกว่าจะเป็น restack นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี่ trophy trophy อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเอาไปขายใช่ไหมจะได้เงินที่เยอะมากเลย แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าได้เท่าไหร่ ยังยังไม่ได้ซื้อ แลกของพวกนี้มาก่อน ใช้เยอะเหลือเกิน แล้วก็ trophy trophy ยังแล้วกัน เอาตั๋วมาก่อน ยี่สิบใบ อืม แล้วก็ได้เหลือ เอ๊ะ เหรียญใกล้หมดละ งั้นก็ซื้ออันนี้ก่อน โอเค อันนี้ได้อีกสองอัน เออ อันนี้ผมคิดว่ามันไม่มีตันนะเนี่ย เออ แปลกดี แต่ไอเหรียญเนี่ยที่มันเห็นไหมเก้าเก้าทับหนึ่งร้อยอันเนี้ย อันนี้ผมเผลอกดผิดไปนะ เออ เดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มก่อน เดี๋ยวมาใหม่ อืม โอเค ได้ครบแล้วครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงอะไรกันนะครับ เอ่อ โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค ไม่มีละ ก็แลกทุกอย่างหมดละ มันจะใช้ประมาณรวมๆ พันห้าร้อย ถึง พันหกร้อย เหรียญนะครับ ในการแลกทุกอย่างมานะ ส่วนอันนี้ที่เหลือเนี่ย ก็แล้วแต่จะขายก็ได้หรือไม่ก็ได้นะ แต่เก็บไว้ก่อนดีกว่า ยังไม่ต้องขายเผื่ออนาคตต้องใช้นะครับ แล้วก็มีไปกดกาชาตัวซีกมาไว้ลง Trial สองนะ ผมไปดูคลิปชาวบ้านเขามาด้วยแหละ <laughs> เออเขาใช้ซีกในการ เอ เอฟ เค เนาะ ก็ อืม โอเค ต้องมานั่งปั้นตัวใหม่นะครับ แต่ก็คงไม่ได้ปลดอะไรเพิ่ม อย่างมากก็แค่อัพเวลแล้วก็ปลด essence แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเข้ากลับไปหน้าจอเกมหลักก่อน เสียงมันไม่มีด้วยแหละ <laughs> ผมปิดเอาไว้ เหงาเลย โอเค กลับมาละ อ่า ตอนนี้ตู้เป็นหนวดขาว เอ่อ เดี๋ยวผมต้องไปลงไอ้นี่ ไอ้ที่เอาอะไรนะ เหมือนดาบดาบของไอ้เนี่ย ไอ้เครื่องเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติอ่ะ อ่ะ เอเลน ต้องไปลุยด่านมันอีก แต่ส่วนใหญ่ด่านพวกนี้นะครับ เวลาเราไปลุยเนี่ยมัน มันไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เราแค่โถม damage เข้าไปก็จบแล้วอะครับ มันมันง่ายมากเลยนะ พูดถึงอ่ะ เออ แต่ก็ดีแล้วที่ทำออกมาง่ายๆ อย่าทำออกมายากเลยขี้เกียจลงนะ เอ่อ คราวนี้ผมเนี่ยหามาหมดละ แต่ว่ากดอัพไม่ได้อ่ะ มัน มันต้องเก็บคิวอีกห้าร้อยคิวอะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลง infinite อีก โอ้เยอะจริงๆเลย <laughs> เฮ้ย มีคนขี่มังกรด้วย หนึ่งในสามพัน อยากได้อะ แต่ว่าเปลืองเพชรโคตรเลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมตัวละครไปก่อนนะ อ่ะ โอเค ผมลงเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็อัพได้ละ เดี๋ยวเรามา เอ่อ ลุ้นสุ่มนะครับ ไอ ไอตัวอะไรนะ ไอที่มันเป็น flash drive ที่ไปแลกมาเมื่อสักครู่อะ ไอตอนที่ไปลงไทเอาหนึ่งนะครับ แลก flash drive มา อ่า โอเค ปลดละเรียบร้อย แล้วก็ต้องอัพเวลแล้วนะ เดี๋ยวไว้ที่หลัง เรามาลุ้น flash drive นี่ก่อน flash drive นี่ไหนดูซิ ขอของเด็ดๆ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ โอ้โห ได้บัตรลัดหรอ ไม่ดีเลยอ่ะ อยากได้ตีไวอ่ะ คือ <laughs> คือบัตรลัดมันไม่เพิ่มตีไวนะ มันเพิ่ม damage กับระยะตีนะครับ หนึ่ง stack แต่ว่าได้ max สุด สิบ stack นะครับ เออ ไม่ดีเลยอ่ะ เอาเนี่ยอยากได้สีเขียวอันเนี้ย อันนี้ก็ได้สีเขียวอ่ะ ไม่ต้องไปไกลหรอก อือหือ Sharpshooter อือหือ Sharpshooter แม่เจ้า ขอหน่อย เฮ้ย โอ้ my god เพิ่ม damage สามร้อย ตีเร็วบวกสิบ แล้วก็ระยะบวกสิบ แต่ว่าสามารถลง unit ได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น พร้อมกับค่าค่าลงที่แพงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอ้โห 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 แค่เราจะลงไงอ่ะ <laughs> ไม่อยากรีอ่ะ คือตายห่าละ คือซิกมันต้องใช้หลายตัวที่เข้าที่คลิปไปดูมาแล้วนี่มันได้ all star โอ้ตาย เอ่ออ่ะเดี๋ยวเราลองไปลองลงดูแล้วกัน ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ยังไงบ้างนะ คือดวงดีนะ แต่อยู่ในความซวยเราอะเออว่ะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ซีกเนาะ แล้วก็หนวดขาว อ่า อ่า แล้วก็อาจจะเป็นไอเนี่ยไอตัวไอตัวละครทีหนึ่งเนี่ย ไปลง แล้วก็ตัวทลายเกาะอาจจะเป็นโซโลนะครับ อาจจะประมาณนี้แค่นี้ไปก่อน โอ้โห ตันเลยว่ะ <laughs> ลงในตัวละครได้แค่ตัวเดียว โอ้ยช็อก อันนี้ผมไปลองลงไปแล้วนะตาหนึ่งก็ผ่านแล้วล่ะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกว่าผมลงยังไง <laughs> กับการที่มันมีซิกแค่ตัวเดียว ถึงมันจะ All Star ก็เถอะแต่มันมีซิกแค่ตัวเดียว ก็เดี๋ยวฟาร์มตังไปก่อนนะ เออฟาร์มตังแบบให้มัน เออตามปกติอะที่เขาเล่นเล่นกันนะครับ เดี๋ยวฟาร์มไปก่อน เดี๋ยว wave ห้าเดี๋ยวค่อยลงตัวละคร พอ wave ห้าผมก็จะลงซิกไว้ที่ตรงนี้ เนี่ยไอ้ตรงแง่งน้ำแข็งที่มันเป็นจะงอยออกมาตรงเนี้ย อ่า แล้วก็อัพตังต่อ key หลักของเราตอนนี้น่าจะไม่ใช่ซีกอะแต่น่าจะเป็นหนวดขาว <laughs> ว่ามันจะช่วยซีกได้ยังไง คือต่อให้ซีกมันตีแรงก็เถอะ แต่ว่ามันน่าจะไม่ทันอะหลังๆอะมันใช้เวลาในการตีเยอะมากเลยอะก็เลยแบบสแปมไม่ได้ คือถ้ามันมีหลายตัวมันสแปมได้ไง นี่มันไม่ได้อะมันมีแค่ตัวเดียว โอเค ก็เดี๋ยวฟาร์มตังไปก่อน อ่ะ แล้วก็หนวดขาวลง เอ่อ สีเขียว สีเขียวไป แล้วก็อัพตังต่อ เราจะเปิดร้านราเมง ทั่วราชอาณาจักร อิจิรากุนี่คิดว่าจะมีห้าดาวกันไหม คือถ้ามันมีมันก็จะดีนะ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะเป็นร้านแบบไหนอ่ะ เป็นร้านภาพโบรูโตะมันก็ <laughs> น่า น่าจะไม่โอมั้ง การ์ตูนมันยิ่งโดนด่ากันอยู่ด้วย เออ แล้วก็มาอัพหนวดขาวสองขั้น ได้แค่สองขั้นเอง เราต้องอัพไปถึงเกือบตันอ่ะ เพราะว่าถ้าเกือบตันมันจะคือตี เอ โอ อี ทั้งวงไง อืม โอเค ได้ละหนึ่งตัว เราถือว่ามีตัวกันบ้านละ แล้วก็มาวางไอตัวน้ำแข็งไทอัลหนึ่ง ไว้เคลียร์ไอตัวบนเสานี่ เพราะเราคงไม่ได้วางอะไรไกลๆตรงนั้นล่ะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องวางโซโลด้วยนะ เดี๋ยวนึงนะ รอตังมันมาก่อนเยอะๆก่อน โอเค เดี๋ยวเราวางโซโลตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ หาไว้ไว้ปั่น ปั่นพวกโล่ แล้วก็เอาหนวดขาวมาช่วยปั่นด้วย อ่ะ โอเค ไม่พอ รอไปก่อน ผมว่าผมตั้งไกลไปนะเนี่ย อืม ถ้ามันลงใกล้ๆนะ แบบตรงแยกใกล้ๆบ้านมันน่าจะตีบอสได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วกัน ตาอื่น อ่ะ อัพละขั้นเต็ม เกือบเต็มไม่ใช่ขั้นเต็ม แล้วก็อัพซีก ซีกนี่น่าจะต้องเอาให้ตันอะ แล้วก็แพงด้วยเดี๋ยวมันคูณค่าอัพอะ เออ ไม่มีตังค์ อ่ะ อัพต่อ ผมว่าวางหนวดขาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวดีกว่า เอาตรงเนี้ย เอาให้มันตีตีเสากลางได้อะ ถึงเปล่าวะ ถึงแหละ พยายามผมผมพยายามหามุมไว้ เอ เอฟ เค อยู่ไง ก็เลยแบบไม่ได้ขยับมุมกล้องไปไหน อืม อัพเกือบเต็มละ อีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปอัพหนวดขาวด้วยเนี่ย พวกโล่มันมาแล้วอะ ปั่น ปั่น หายไหม หายไหม หาย โอ้โห สบาย ฮัลโหลตัง โอเค เวฟสิบห้าละ แล้วก็อัพซีให้เต็ม ด้านข้างเนี่ยไม่รู้จะทันไหมนะ มัน เราไม่ได้ตีมันมาเลยนะ พูดถึงอะ อุ้ย damage เท่าไหร่วะ เมื่อกี้ไม่ทันดู ไปอีกรอบนึงนี่ เอ้ย โอ้โห มันบัง โอ้โห หายไปเลย เออ แปลว่าแรงจริง ออสตานี่แรงจริง อืมอืม อัพเข้าไป เนี่ย ได้ทั้งวงแล้ว ปึ๊บ โอ้โห สามแสน <laughs> ปลาคนแรง สามแสนสองอ่ะ เออ แสนหกคูณสองเข้าไปก็ สามแสนสองพอดี เพราะมันแพ้ธาตุด้วยไง โอ้ย อย่างงี้ชิว เนี่ย ตั้งอย่างเงี้ย ไหวชิวเลย น่าจะ เอ เอฟ เค ได้ละ ไว้ไปหาเหรียญมาเพิ่ม แล้วก็แลกตัว แลกของ แล้วก็ต้องรอไทออสามอีก ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ แต่ยังไม่ต้องรีบมาก็ได้ เล่นไม่ทัน แต่บางคนที่เขา เอ เอฟ เค ทั้งวันหรือไม่ก็เล่นทั้งวันนี้น่าจะทันนะ เขาน่าอยากให้อัปเดตไวอยู่ เนี่ย สามแสนสอง มันแรงเหมือนกันนะ แล้วออกกับตัวอะไรไม่ออก ออกกับซีก โอ้โห ปวดใจอะ รอบแรกผมอยากให้ออสตามันไปออกกับจินอู อวย อวยไว้ แต่อันนี้พอแบบเห็นจินอูแล้วแบบว่า เออ ช่างมันเถอะ damage มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ ขนาดอัพเต็มแล้วนะ ไอตัว skill T ก็อัพเต็มแล้วด้วย นี่ นี่ซิกผมยังไม่ได้อัพ skill T เลยนะ ยังเท่าเดิมอยู่เลย แบบว่าล้นๆเลยนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เอ่อ ดูจากสภาพน่าจะผ่านแล้วครับ เนี่ย ปั่นปั่นปั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโดนซิกปาไปอีก สามแสนสอง ตาย แล้วก็ อ่า เหลือใครเนี่ย ไอตัวน้ำแข็งอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะ นั่นแหละเหลือตัวนี้ตัวนึงแต่ตัวนี้มันเดินช้า ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะ โดนซิกไปอีกไม่กี่ทีก็น่าจะไปสวรรค์ได้แล้วไหนจะโดนหนวดขาวปันอีกด้านหน้าอีกสองตัวนะครับ ก็ถือว่า อืม success เนี่ยแหละน่าจะใช้สูตรนี้แหละ เอ เอฟ เค เดี๋ยวไปตั้งอีกทีนึงนะครับ อ่ะ โอเค ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้สำหรับ <laughs> ซีกออสตาที่แบบว่า <laughs> เอามาทำไม <laughs> จากวางหลายตัวมันจะได้สบายๆหน่อย <laughs> ให้ลงตัวเดียว เออคาบก็แพงนะ หนวดขาวก็แพงเหมือนกัน โอ้ เพลงดัง โอเค หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ คลิปนี้ ก็น่าจะหมดละ งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะ เนี่ย เห็นไหมครับ ซีผมยังล้นๆเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ล้นๆเลย <laughs> โอเค เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะ แต่ว่าพยายามหาคอนเทนต์มาลงให้ได้แล้วกันครับ แล้วก็มาปล่อย เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาเรียนอีกเยอะเลย แล้วก็ตัวอะไรนะ ไออาคาอินุอ่ะ ยังไม่ได้เลยสักตัวเดียวอ่ะโห ตั้งแต่ลงมา แต่ว่าลงไปไม่เยอะนะครับ สามสี่ ตาเอง โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวจัดท่าก่อน อ่ะ ประมาณนี้ โอเคครับผม สวัสดีครับ